ค่ะ สวัสดีค่ะ โหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะ เราก็มาราศีเมษกันนะคะ ในเดือน พฤษภาคมพุทธศักราช 2564 ค่ะนะก็ผ่านไฮไลท์ของความ แบบเดือนที่สำคัญคือเดือนเมษายนมาแล้วนะคะ ไปเที่ยวสงกรานต์กันนะคะ เดือนนี้ ก็เป็นการบ่งบอกว่าเราก็ต้องให้ระมัดระวังนะระมัดระวังแบบว่าเรื่องของ พระนางสงกรานต์ที่พระนางรากสดเทวีนะคะที่ ท่านเสวยพระโลหิตนะแล้วก็วันที่ 13 ก็เป็นวันอังคารด้วยนะก็ต้องระมัดระวังอันตรายจะเกิดขึ้นนะหรือว่าเกิดฟืนไฟเกิดโจรผู้ร้ายเนี่ยอย่างเงี้ยจะมีคนเจ็บคนล้มเจ็บล้มตายอย่างเงี้ยนะคะก็ต้องระมัดระวังนะวันที่ 13 นี่ก็ถือว่าวันสงกรานต์ที่เป็นการบ่งบอกหรือใช้ในการทำนายปีนี้ทั้งปีอะไรอย่างเงี้ยนะส่วนวันเนาก็เป็นวันพุธนะก็จะหาความแน่นอนไม่ได้และข้าวจะยากมากจะแพงอะไรอย่างเงี้ยนะก็จะเกิดปัญหาต่างๆเกิดขึ้นได้นะคะก็จะเป็นปัญหาของ เขาเรียกว่า หญิงม่ายอะไรอย่างเงี้ยก็จะเกิดปัญหาขึ้นหรือว่ามีข่าวอย่างเงี้ยเลยนะแต่ดีตรงวันที่15วันที่15วันเถลิงศก นะเป็นวันพฤหัสบดีนะคะก็ถือว่าเป็นวันแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะ ธุรกิจธุรกรรมต่างๆไม่ว่าจะธุรกิจในประเทศต่างประเทศถือว่ามีความสุขแล้วนะแล้วก็พระมหากษัตริย์ก็จะเจริญรุ่งเรืองนะอันนี้ถือว่าดีนะแล้วเป็นวันที่เถลิงศกด้วยนะคะนะนอกจาก วันสงกรานต์ในเดือนเมษายนแล้วเนี่ยยังเป็น เดือนแห่งการครบ วันเกิดนะคะเดือนที่ผ่านมาเดือนเมษานะครบวันเกิดของดวงกุ้งรัตนโกสินทร์นะในวันที่ 21 เมษายน 2325 นะคะก็ ครบอายุ 239 ปีตอนนี้อายุย่าง 240 ปีแล้วนะคะนะก็ตอนนั้นที่รัชกาลที่ 1 พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเนี่ยท่านได้วางดวงเมืองนะ โดย เชิญอัญเชิญเลย <laughs> ดาวพระอาทิตย์นะสถิตกุมลัคนานะครับซึ่ง ปรัชญาทางโหราศาสตร์เนี่ย เรียกว่าทายยศทายศักดิ์เนี่ย ให้ทายพระอาทิตย์เพราะนั้นดาวพระอาทิตย์ก็คือดาวแห่งพระมหากษัตริย์พระราชาซึ่งเป็น ผู้ที่จะมีความงามสง่าแห่งแว่นแคว้นดวงกรุงรัตนโกสินทร์จึงได้รุ่งเรืองแล้วก็ปลอดภัยเจริญมาด้วยพระบารมีแห่งองค์พระมหากษัตริย์ทุกวันนี้นะคะดวงเมืองก็วางให้พระมหากษัตริย์เนี่ย เป็นธรรมิกราชนะคะก็ถือว่าทำให้เนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองการงานราชการต่างๆก็ถูกต้องนะก็ถือว่าเป็นโชคดีของคนไทยเรานะคะค่ะทีนี้ เดือนพฤษภาคมเนี่ยก็ยังเป็นเดือนต่อเนื่องนะเนื่องจาก จากที่อายุของดวงกรุงรัตนโกสินทร์240 ปีแล้วนะคะ240นะคะก็มาแล้ว ลัคนาก็ยังมีดาวพระมฤตยูเนี่ยกุมอยู่เพราะนั้นความเปลี่ยนแปลงตราบใดที่ดาวพระมฤตยูยังกุมลัคนาอยู่ความเปลี่ยนแปลงยังเกิดขึ้นนะทั้งทางบวกและทางลบนะแต่เป็นในเรื่องของนวัตกรรมสิ่งใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นนะ ดาวพระมฤตยูชอบของใหม่ <laughs> ชอบการเปลี่ยนแปลงนะคะเพราะนั้นท่านต้องวิ่งให้ทันนะกับการเปลี่ยนแปลงของท่านนะคะนะของดวงดาวนะคะของดวงดาวเลยทีนี้เราก็มา เดือนนี้เป็นเดือนที่โชคดีมีเงินมีทรัพย์ได้โชคได้ลาภนะคะที่ดาวพฤหัสบดีเนี่ยท่านโคจรมาแล้วนะคะในวันที่29มีนาคมนะคะนะ29มีนาคมนะแล้วมีดาวเนี่ยถึง4องค์อยู่สถิตอยู่ในเรือนการเงินนะดาวพระราหูท่านอยู่ของท่านอยู่แล้วนะคะ ลาภะกระดุมพระนะคะดาวพระอาทิตย์มาจากเรือนปุตตะเนี่ยโหมาให้โชคเลยให้ท่านได้เริ่มนะทำธุรกิจธุรกรรมใหม่ๆหรือการลงทุนใหม่ๆหรือมีการเสี่ยงโชคที่ประสบความสำเร็จได้นะคะดาวพระพุธก็มาแล้วดาวพระอาทิตย์ยกย้ายมาจากราศีเมษวันที่15นะคะดาวพระพุธท่านอยู่ของท่านอยู่แล้วมีเรื่องมีราวมีการทะเลาะเบาะแว้งมีปากมีเสียงกันอยู่แล้วนะคะพระพุธกับพระราหูเจอกันไม่ได้นะต้องทะเลาะกันนะคะนะอันนี้ก็เป็นอยู่ในเรือนการเงินก็ระวังปัญหาทางด้านของการเงินนะทำสัญญากันให้ดีๆนะเดี๋ยวจะมาไม่ลงตัวกันตอนที่ได้เงินเยอะๆเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีจะต้องได้เงินเยอะนะได้เงินเยอะลาภะกระดุมพระพระศุกร์เป็นเกษตราธิบดีเป็นเดือน โชคลาภเป็นเดือนการเงินนะที่ดีของชาวราศีเมษนะเดือนพฤษภาคมแต่ระวังนะ ความรักสีดำการเงินสีดำอาจจะเกิดขึ้นได้นะ เพราะเรียกว่าพระราหูก็ยังค้นทรัพย์ของท่านอยู่อย่างนั้นแหละนะคะก็ระมัดระวังหน่อยอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจนางนะคะราศีเมษเนี่ยดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งความรักพอพระราหูเนี่ยกลุ่มความรักของเรานะหลงโอ้ยมีรักเนี่ยหลงนะดีไม่ดีไม่รู้แล้วนะ รักแบบไม่ลืมหูลืมตาอย่างนี้เลยนะ เป็นแบบว่า แบบเห็นกงจักรเป็นดอกบัวยังได้เลยนะคะค่ะก็ระมัดระวังในเรื่องของความรักสักนิดหนึ่งแล้วก็จะมีเข้ามาด้วยนะรักหลงไหลเชียเดี๋ยวพอบอกว่าพอผู้ร้ายไปพระเอกมาเจอกับพระเอกอุ้ยรู้อย่างนี้รอรักกับพระเอกก็ดีแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะรอพระพฤหัสบดีนะคะก็เลือกดีๆเพราะตอนนี้จะเข้ามาทั้งผู้ดีแล้วก็ผู้ร้ายนะคะเรื่องของความรักนะตัวเองก็มีการติดต่อสื่อสารนะกับญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะแล้วก็มีการเดินทางระยะใกล้ๆนะคะเพราะว่าดาวพระอังคารมาสถิตอยู่ในเรือนพระพุธซึ่งเป็นการเดินทางที่เกี่ยวข้องกับการเงินการทองด้วยนะคะแต่ก็บอกแล้วนะ ระวังนะทำสัญญาอะไรกันดีๆนะแล้วก็ ก็อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นทีหลังได้นะคะนะแต่ก็อยู่ในเรือนของพระพุธนะก็ระวังพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนของ ที่มีเรื่องมีราวได้เงินเยอะแล้วก็มีเรื่องเยอะนะเป็นคู่พลังด้วยนะอย่าง14เนี่ยอาจจะ14ในเรือนการเงินก็ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องของ การทำมาหาได้นะ ที่แบบมีพลังไงคู่ <laughs> พลังไงเขาเรียกพลังจักรพรรดิก็ได้หรือว่าคู่นักวิชาการก็ได้นะ16ก็คู่สมพลนี่ก็ยังไงก็ได้เงินแน่นอนนะคะบริหารตอนใช้แค่นั้นเองนะคะหรือว่าอ๋อขอให้ได้เธอนะจะได้ไปใช้หนี้ใช้สินนะจะได้ไป ทำอะไรที่อยากจะทำนะคะและพระราชบดีเนี่ยมาแล้วเนี่ยเงินมาแน่นอนนะคะเป็นลาภะเสี่ยงโชคได้เลยนะเลข5นำเลยนะคะห้าไม่นำก็เอานี่แหละ4140อะไรพวกนี้นะโอ้68ก็ได้36ก็ได้64ก็ได้นะคะเยอะแยะไปหมดเลยแต่ดาวพระเสาร์ในวันที่26พฤษภาคมจะเริ่มเดินถอยหลังนะคะเพราะนั้นเตรียมไว้หน่อยหนึ่งการงานเนี่ยอาจจะมีการต้องหยุดหรือต้องเบรกนะหรือว่าเมื่อเรารู้อย่างนี้แล้วนะช่วงนั้นเป็นช่วงแห่งการพักผ่อนก็ได้นะคะฝนตกแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะบางสิ่งบางอย่างอาจจะเริ่มสะดุดแล้วเพราะว่าท่านจะ การงานเนี่ยท่านจะเดินถอยหลังนะเดินถอยหลังเรียกว่านอนพักแล้วนะคะตั้งแต่วันที่26พฤษภาคมถึงวันที่29กันยายนนะคะดาวพระเสาร์ท่านจะเดินถอยหลังแล้วนะ ก็แบบว่าเราก็อย่าประมาทดาวองค์ใหญ่ๆแล้วกันนะคะมันจะทำให้เกิดปัญหาได้นะคะเพราะว่าท่านเป็นดาวแห่งทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์แล้วก็การงานนะส่วนดาวพระราหูเป็นดาวโชคลาภอยู่เรือนการเงินพระราชบดีอยู่ลาภะดาวชุตรีเทพอยู่ในตำแหน่งที่จริงๆแล้วให้คุณนะคะให้คุณเลยเพราะนั้นในเดือนพฤษภาคมนะคะเดือนพฤษภาคมเนี่ยถือว่าเป็นเดือนแห่งความโชคดีของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษเลยนะคะก็ขอให้ทุกท่านเนี่ยโชคดีมั่งคั่งร่ำรวยให้สมกับที่การเงินการทองเนี่ยดีนะคะให้ไปโฟกัสที่การเงินละกันในเรื่องความรักคู่ครองเนี่ยอาจ จะต้องระมัดระวังตัวสักนิดหนึ่งมันจะเป็นช่วงๆนะคะนะเรื่องของสุขภาพก็ระวังระวังปวดเศียรเวียนเกล้านะตัดสินใจไม่ถูกอย่างนี้ก็อาจจะเป็นไปได้เรื่องของการงานพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงก็และพร้อมที่จะลงทุนใหม่ก็จะได้เงินได้ทองนะได้ทรัพย์ได้สินนะมานะและทำให้ทำก่อนที่ดาวพระเสาร์จะถอยหลังนะแต่ท่านก็ถอยหลังปุ๊บเนี่ยก็ไม่ได้เกิดผลเสียเลยเพราะว่าท่านเดินช้านะถึงอย่างไรก็ดีท่านก็อยู่ในเรือนของ การงานท่านก็ไม่ไปไหนนะคะเพียงแต่แค่ว่า ท่าน กำลังงานกำลังวิ่งวิ่งอยู่เนี่ยเอ๊ะมีอะไรสะดุดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเดี๋ยวก็ เหมือนเดิมนะคะเดี๋ยวก็มีความเจริญรุ่งเรืองเหมือนเดิมตามอำนาจแห่งดาวพระพฤหัสบดีด้วยแต่เดี๋ยวดาวพระฤหัสบดีจะเดินพักแล้วก็ถอยหลังนะพักวันที่เดินมนนะมนพักวันที่16มิถุนายนนะคะนะเดือนหน้านะคะแล้วก็จะพักกลับมาที่ ราศีมังกรนะกุมกับดาวพระเสาร์อีกนะเหตุการณ์ต่างๆก็จะยังอยู่ในสุภภพนะคะค่ะกลัวจะพูดอะไรที่ตกหล่นไปนะคะ สรุปแล้วในเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแห่งความโชคดีของชาวราศีเมษลัคนาราศีเมษนะแต่ท่านก็ต้องพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงสักหน่อยนะถ้ากล้าเอากล้าดีกว่ากล้าที่จะ ลงทุนใหม่ๆกล้าที่จะเปลี่ยนตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะค่ะขอให้ทุกท่านโชคดีกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ